มาเดินกันต่อนะครับผมมาไหว้พ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผมก็ เดินไปแล้วสามรอบนะครับผมพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวมาเดินกันต่อนะครับผมก็ ตอนนี้มี เขาเรียกว่า ประชาชนหรือนักศึกษาหรือเจ้าหน้าที่นะครับผมก็มาไหว้ประมาณเกือบยี่สิบท่านนะครับผมตรงหน้า พ่อขุนนะครับผมก็เดินอ้อมเล็กน้อยก็ ถือว่าเดินรอบที่สี่นะครับจากทั้งหมด เก้ารอบก็ตั้งใจว่าวันนี้มาแล้วนะครับผมมา ไหว้พ่อขุนแล้วก็เดินให้ครบเก้ารอบเลยนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวจะไป ต่างจังหวัดไกลแล้วก็หลายวันนะครับผมเดี๋ยวไม่ได้ มาไหว้ ก็ถือว่าทำให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยมาไหว้ใหม่นะครับถือว่า ดอกไม้หนึ่งพวงกับวิ่งหรือเดินเก้ารอบ ในเบื้องต้น ก็น่าจะ สำเร็จเรียบร้อยภายในวันนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเดิน กันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขออนุญาตเขาแล้วนะครับว่า ขอกางร่มได้ใช่ไหมก็บอกว่าได้ก็ กางร่มนะครับเพราะว่าโอกาสก็ค่อนข้างจะร้อนเล็กน้อยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เดินมารอบที่สี่ของ เขาเรียก ช่วงที่สองนะครับผมอันนี้จะเป็นคลิปที่สองนะครับระยะ ทางก็น่าจะประมาณ หลาย สิบเมตรอยู่นะครับเดินบน ประมาณเก้ารอบสิบรอบ แล้วก็เดี๋ยวไป เขาเรียกอะไรนะครับผมเดี๋ยวไป ทำภารกิจต่ออีก สองสาม จุดในมหาลัยนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มาวันสุดท้ายนะครับผมแล้วก็วันนี้มาเป็นครั้งแรกนะครับประมาณ สามบวกห้าบวกหกก็ประมาณเก้าวันนะครับผมก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วก็หนึ่งถึงหก ก็ถือว่า มาไหว้นะครับตอนแรกจะรอหกโมงเย็นนะครับผม ตอนนี้บ่ายสามโมงเล็กน้อยก็อีกสามชั่วโมง ก็ลองเดินสามรอบแรกนะครับผมถ้าไม่ร้อนมากหรือว่าไหวก็ พักครั้งละสามรอบ สองรอบสามรอบก็ได้นะครับผมถือว่าสะสมนะครับสะสมให้ครบ เก้ารอบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมา เช้าหรือเย็นนะครับผมแต่งชุดกีฬามาแล้วค่อยมาวิ่งหรือเดินอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมกับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผมน่าจะเป็น วงเวียนตรงสระน้ำนะครับผมก็ มาใช้ชีวิตอยู่ที่รามก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เดือนเล็กน้อยนะครับผมกับ ภารกิจพิเศษ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับผมก็จบที่ ยี่สิบ เดือน นะครับผมก็จบเร็วกว่ากำหนดนะครับเดี๋ยวรอรุ้นนะครับผมตอนนี้ ผลยังไม่ออกนะครับผมอันนี้มาไหว้ ทั่วไปนะครับผมถือว่ามาไหว้พ่อขุนสักครั้งหนึ่งแบบเป็นทางการของตัวเองนะครับมาคนเดียวนะครับผมไม่ได้ นัดใครไว้นะครับผมเพราะว่า ตั้งใจไว้ว่าจะมาไหว้พ่อขุนแล้วก็เดินแล้วก็มาทำธุระเล็กน้อยแถวแถว รามคำแหงห้าสิบห้านะครับผมก็เดี๋ยว ไปพักกันอีกสักแป๊บครบสามรอบแล้ว